กรรมของพระพุทธเจ้าที่ถูกกล่าวตู่ ว่าทำผู้หญิงท้องเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ก็มีครั้งหนึ่งที่นางจิญจมาณวิกาเนี่ย แอบมาวางแผนแล้วก็ทำทีเข้าเดินมาเดินออกจากวัด ที่พระพุทธเจ้า จำพรรษาอยู่เนี่ยทุกวันทุกวันหลายวันเข้า ปรากฏว่า ต่อมาเนี่ยนางก็ทำเป็นตั้งท้อง แล้วก็เข้ามาตู่พระพุทธเจ้าท่ามกลางพุทธศาสนิกชน แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ทั้ง500นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้รู้ความจริงว่านี้เป็นเรื่องของแก้การกล่าวตู่ ซึ่งนางจิญจมาณวิกาเนี่ยเป็นสาวกของพระเทวทัตนะครับ พระพุทธองค์ก็ถือโอกาสเล่าบุพกรรมของพระองค์ให้ได้ฟังว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นในโลกแล้ว พระพุทธเจ้าตอนนั้นเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ ไปกล่าวตู่ พระเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ชื่อว่านันทะ ซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะ สมัยนั้นเนี่ยนะครับ ไปกล่าวตู่ว่า เป็นชู้หรือว่ามีเรื่อง ผู้หญิงนี่แหละนะครับนะเรียกว่าเอานารีไปพิฆาตพระอรหันต์พูดง่ายๆนะครับ ผลกรรมตรงนั้นเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่าต้องไปตกนรกอยู่นานแสนนานแสนสาหัสเหมือนกัน และเศษกรรมนั้นเนี่ยมันก็กระเด็นมาให้พระพุทธองค์ได้รับกรรม จากนางจิญจมาณวิกานี้ นะครับ นี้ก็คือผลกรรมที่เกิดขึ้นทางวาจา ที่ไปกล่าวตู่ พระซึ่งเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ด้วยนะครับ พระอรหันต์เนี่ยถ้าเราทำบุญผลบุญก็แบบทันตาเห็นแล้วก็ผลบุญนี่ก็ยืดเยื้อยาวนานเศษของบุญก็ยังทำให้เราสบายนะครับแต่ถ้าเราไปทำผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจเนี่ย ก็จะได้รับผลกรรมยาวนานแสนนานแม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังหนีไม่พ้น ระวังกันด้วยนะครับ